ช่วงคุยให้เคลียร์ของเราในวันนี้นะครับกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับกับ Faith and Farm นะครับรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันนะครับวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณสุรศักดิ์ผิวพันธ์ครับนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการตอนนี้อยู่ในรายการกับเรากันแล้วนะครับพี่อั๋นนั่นเองนะครับพี่อั๋นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ่านพกสาวงามมาด้วยสามท่านด้วยกันมีหลากหลายรุ่นวัยด้วย
สวัสดีครับ
อ่าครับผม
ใช่ เพิ่งไปหยิบมาจากพระราชวังจันทร์
<laughs> ค่ะ
พูดถึงงานนี้ก่อนละกันครับ Faith and Farm คือเป็นงานอะไรยังไงครับพี่อั๋น
เริ่มต้นด้วยจากปีนี้เป็นปีด้วยความว่า FLET ก่อน
อืม
FLET เนี่ยแปลว่าพลังศรัทธา
อืม ค่ะ
ห้า เอฟ ของเรามี Food Fashion Fighting นะฮะ
อืม ครับ
Film Festival เนี่ยเป็น ห้า พลังซอฟต์พาวเวอร์ที่เราได้ร่วมกับเคลื่อนระดับประเทศ
ค่ะ
FLET เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง F ที่เราจะขับเคลื่อนให้กับจังหวัดพิษณุโลกด้วยความพลังศรัทธา
อืม
เพราะว่า
อืม
พระพุทธชินราชเนี่ย
อืม
บอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามมากที่สุดในโลก
ค่ะ
และปีนี้หลวงพ่อครบ หกร้อยหกสิบหก ปี
อ่าครับ
อ่า
คราวนี้เราก็บอกเอ๊ะเราจะทำยังไงดี เพราะว่าจะเกิดตัวเลขที่สวยงามคือวันที่
อืม
หก เดือน หก และปี หกหก
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาในการจะร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่หลวงพ่อ
ครับผม
ที่มีพอคิดปั๊บทางจังหวัดพิษณุโลกโดยท่านภูสิทธิ์สมจิตนะครับผู้ว่าราชการจังหวัด และสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยท่านศศิวัณย์ศรีพรหม
อืม
ค่ะ
ครับ
ท่านสนับสนุนงบประมาณให้เลย
อ่าครับ
อืม
อยากได้ดอกบัวเท่าไหร่บอกเลยก็เริ่มต้นจากทีแรกเราคิดว่าคนสักหกร้อยหกสิบหกคนไหม
อืม
ค่ะ
ดอกบัวสักหกร้อยหกสิบหกดอก
อ่า
ณปัจจุบันนี้ดอกบัวทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน
โ
ดอก
โอ
หคือเพิ่มมาแบบเยอะมากหลังจากที่คือด้วยพลังแห่งความศรัทธาอย่าง
้ ค่ะ
ใช่
ที่เราเกริ่นกันไว้เนี่ยนะครับคือเป็นศูนย์รวมใจของชาวพิษณุโลกเองนี่แหละพอรู้ว่าจะมีงานแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยชาวจังหวัดพิษณุโลกเองเขาร่วมมือร่วมใจกันจากแค่เพียงแค่หกร้อยหกสิบหกดอกที่
อืม
ใช่
ค่ะ
เราตั้งใจไว้ณตอนแรกนะครับณตอนนี้เพิ่มมาเป็นหมื่นเลย
ใช่เรามากให้มากกว่า
อืม
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก กลายเป็นหนึ่งหมื่นสองพัน
ครับ
ดอก และขณะนี้ก็มีการเริ่มพับดอกบัวที่พระราชวังจันทร์
อ่า
ตั้งแต่เก้าโมง
นี่ค่ะ
แฟนคลับเรามาเนี่ย มาร้องแต่ เจ็ดโมงเช้า
โอ
มารอพับ
้
แล้วเราคิดว่าโอ้โหหมื่นดอกจะเสร็จกี่โมง
ดอกบัว
ดูจากเวลาแล้วเนี่ย สิบเอ็ดโมงน่าจะเสร็จด้วยซ้ำเพราะว่า
อืมอืมอืม
อ๋อ
ครับ
มากว่า สามร้อย คนและ
ครับ
ค่ะ
พับดอกบัวเป็นทุกคน
อ๋อ
นี่คือกิจกรรมแรกที่เราเกิดขึ้นพรุ่งนี้เช้า
ครับ
หกโมงเช้าก็จะเริ่มตั้งขบวนริ้วขบวน
อืม
เชิญดอกบัว สองพันหกร้อยหกสิบหก คน ไปยังวัดใหญ่ในเวลา เจ็ดนาฬิกา
ค่ะ
ครับ
และหลังจากนั้น แปดนาฬิกาก็จะเริ่มถึงวัดใหญ่เสร็จเราก็จะถวายดอกบัวถวายสังฆทานด้วยกัน
อืมอืมอืม
และมีการรำในภาพเนี่ยเห็นการรำไหมฮะ
อ่านี่
ค่ะ
นี่คือการซ้อม
คือการซักซ้อม
ซ้อมกันอยู่เลย
รำ
ครับ
นี่ซ้อมรำแค่บางส่วนนะ
แค่บางส่วนนะคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมเห็นคนเยอะๆขนาดนี้นะ
จากเดิมเช่นเดียวกันนะ
ค่ะ
รำเราตั้งเป้าไว้ไว้แค่หนึ่งร้อยหกสิบหกไหมสองร้อยหกสิบหกไหมหกร้อยหกสิบหกไหม
ครับ อืมอืม
ตอนนี้แปดร้อยยี่สิบคน
ค่ะ อ่า
โอ้โห
นะฮะ
ขบวนนางรำแปดร้อยกว่าคนที่จะรำพรุ่งนี้
เจ็ดโมงเช้าหกโมงครึ่งก่อน
ค่ะ
อืม
รำที่พระราชวังจันทร์
อ่ะ
อ่า
เราเคยเดินแบบครั้งแรกที่สะพานพระราชวังจันทร์
ค่ะ
ครั้งนี้ไปรำครั้งแรกด้วยกันที่พระราชวัง
บนสะพาน
อืม
จันทร์
บน
เลยเหรอคะ
ใช่บนสะพานเลยหกร้อย
สะพาน
แปดร้ ยี่สิบ กว่าคน
ครับครับ
หลังจากนั้นก็จะเดินไปที่วัดใหญ่
ครับ
ค่ะ
ไปรำถวายหลวงพ่อเป็น
อืม
อืม
พุทธบูชา
ครับ
นะครับซึ่งสบายที่อยู่ในมือนะฮะเป็นสบายที่ทางพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีลุงจ่าของเรา
อืม
ซึ่งท่านเป็นศิลปาจารย์คนแรกของประเทศไทยและ
ค่ะ
ครับ
โลกนะครับพรุ่งนี้จะมีการเปิดหอศิลปาจารย์ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งเลยนะครับท่านหม่อมหลวงสราลีกิติยากร
อืม
อืม
เป็นประธานในการเปิดหอศิลปาจารย์
ค่ะ
ลุงจ่าทำเข็ม
อืม
และสบายนี้มอบให้กับนางรำหกร้อยหกสิบหกคน
อืม
โอ
นั้นนะฮะ
้
ค่ะ
ครับ
ได้รับไปทุกคนและพรุ่งนี้เนี่ยนางรำก็จะไปร่วมรำที่บ้านลุงจ่าช่วงเที่ยงเพื่อ
อืม
แสดงศักยภาพของพี่น้องพิษณุโลกให้เห็นว่านี่คือหอศิลปาจารย์แห่งแรกในประเทศไทยแ
อา
อืม
ละแห่งแรกของโลกนะครับนี่คือด้านเฟรดฝรั่งศรัทธา
ค่ะ ค่ะ
ฟาร์มล่ะ
อ่า ฟาร์มคืออะไร
เรามีเนินมะปรางมีสวนทุเรียน
อ่า
ครับ
แต่ต้องขออภัยแบบนี้ ปีนี้มันร้อนจัดไหม
อาใช่
ร้อนจัดปกติทุเรียนเนี่ยปลายปลายเดือนนี้จะมีอีกล็อตหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แต่ด้วยกลางเดือนที่ผ่านมามันหล่น
อืม
นะทำให้ แต่การประกอบการของเรานี่ไม่ได้น้อยลงเลยนะ
อืม
ครับๆอืม
ประเทศจีนเนี่ยโอ้โหขนหลั่งไหลไปนะเป็นที่ชื่นอกชื่นใจกับหลงหลินรักไทยของเรา
ค่ะ
นี่คือเรื่องเรื่องฟาร์มที่เกิดขึ้นกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมีการ
ครับ
เอ็ม โอ ยู นะฮะกับคนจีนกับชาวต่างชาติและนะฮะท่านรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเดินทางมาเองเลย
ครับ
ค่ะ
อาครับ
ทีนี้การเชื่อมโยงระหว่างสองเรื่องนี้ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเรื่องของงานมหามงคลที่จะเกิดขึ้นกับอย่างที่บอกไปว่าเรามีฟาร์มเยอะในเรื่องของการท่องเที่ยวมาเชื่อมโยงกันยังไงบ้างคะพี่อั๋น
อืมๆ
ไปที่ไหนเราไปความศรัทธาแล้ว มันต้องอิ่มทั้งในใจ
อ่า
อิ่มทั้งกาย
อิ่มท้องด้วย
ใช่เรามีทรัพยากรนะซึ่งยุทธศาสตร์ชาติบอกแล้วว่าฐานทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยสำคัญมากในประเทศไทยเรา
ครับๆอืม
เราก็เอาฐานทรัพยากรเหล่านี้แหละมาแล้วพอฐานทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยเจริญเติบโตขึ้นเศรษฐกิจฐานรากก็จะเติบโต
อืม
ค่ะ
สร้างรายได้เสริมคุณค่าและพัฒนาสังคม
อานี่นะนี่คือเป็นจุดนะครับที่เอามาเชื่อมโยงกันด้วยนะครับของกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ณตอนนี้เองครับถ้าเกิดคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ผมเชื่อว่าต้องมีพลังศรัทธาถ้าเกิดเขาอยากจะเอาดอกบัว
อืม
มาร่วมอีกอะไรอีกตอนนี้เรายังเปิดรับไหมหรือว่ายังไงดีครับตอนเนี้ย
ไปไปได้เลยที่พระราชวังจันทร์นอกจากไปแล้วชวนไปกินโรงทานกับเราด้วย
อืมๆครับ
อ่า
มีขนมจีนจากวัดเขาชี
อืม
ค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวมีน้ำแข็งใสจากท่านประธานสภาพัฒนาจังหวัดท่านดอกเตอรเปรมฤดีชามโพนตนะฮะไปร่วมในการดูแลทุกคนและพรุ่งนี้นอกจากการรำเนี่ยจะเป็นนางรำนางฟ้าดาวลูกไก่นะร้อยเอก
ครับๆอืม
ค่ะ
หญิงกาญจนวิมุกตาคมเนี่ยเป็นนะครับหัวหน้านางรำสภาวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยก็ยังมีจากมอนเรศวรมาจากพรายชุมพลท่าทองและยังมีพี่ๆจากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั่วประเทศมาร่วมงานกับเราด้วย
อืม อืม ครับๆโอ้ครับผมพรุ่งนี้อย่างนักท่องเที่ยวเองที่ไม่ได้เข้าในขบวนรำเขาอยากจะชมความงดงามเนี่ยเขาสามารถไปเตรียมดูตรงไหนยังไงได้บ้างเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่แบบเป็นภาพที่ออกสู่สายตาประชาชนแล้วมันดูอลังการมากๆกับพลังศรัทธาในครั้งนี้
อืม
หกโมงครึ่งไปที่พระราชวังจันทร์
ครับ
ค่ะ
นะฮะเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงไปที่วัดใหญ่
อืม
ไม่ทันจริงๆเที่ยงไปพิพิธภัณฑ์พุทธมณฑลทวีไปชมหอศิลปาจารย์และไป
อา
อ่า
ชมรำหกร้อยกว่าชีวิตเปิดหอศิลปาจารย์ไปด้วยกัน
ค่ะ ก็คือ สาม ช่วง สาม เวลาด้วยกันนะคะ สะดวกเวลาไหนไปเวลานั้นทีนี้พี่อ่านในเรื่องของความมหามงคลกับโอกาส
ใช่
หก ร้อยหกสิบหก ปีหลายคนอยากจะร่วมศรัทธาร่วมทำบุญด้วยมันมีอะไรพิเศษที่จะเป็นของที่ระลึกหรือว่าจะกับการทำบุญในครั้งนี้บ้าง
จริงๆแล้วพูดถึงวัดก่อนวัดมีการสมโภชมาตั้งแต่ต้นปีในส่วนของงานประจำปีของวัด
ครับ
และมีการออกเหรียญวัตถุมงคลในการสมโภชนั่นคือ
ค่ะ
อืม
เรื่องของวัดก็ไปบูชาบูชาได้
อืม ค่ะ
และได้ยินข่าวมาว่าปลายปีนี้ก็ยังอาจจะมีพลังศรัทธาที่มาร่วมกันในการสวดมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาก็จะเป็นงานวัดอีกคราวหนึ่งที่จะเกิดขึ้น
ครับ อืม
อืม
งานครั้งนี้เป็นงานในภาคของรัฐบวกกับเอกชนและประชาชนที่
ครับ
ค่ะ
เกิดขึ้นเป็นภาพรวมเป็นการจุดประกายเรื่องพลังศรัทธาที่จะให้เกิดขึ้นในพิษณุโลกเพื่อบูชาองค์หลวงพ่อพระพุทธ
อืม
อืม
ราชนะที่เราเคารพนับถือกันนั่นเอง
อา
ปกติแล้วเราถวายดอกบัวสามดอกห้าดอกเก้าดอก
ค่ะ
ครับ
อย่างเก่งพาหนึ่งห้าสิบหกดอก
ครับ
เออ
เขาบอกปัตตานุโมทนาไหมบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนามาไม่ได้ยกมือสาธุอนุโมทนา
เออ
อืม
ได้บุญเดียวกันหมื่นดอกไปด้วยกัน
อืม
ค่ะ
ครับผม นี่คือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ทิ้งท้ายแล้วล่ะฮะ อยากให้ฝากอะไรนะครับ ถึง อ่า พี่น้องคุณผู้ชมที่รับชมกันอยู่สำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น อ่า ผมขอพูดถึงประเด็นของเด็กและเยาวชนที่มาร่วมกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
อา ค่ะ
อันเนี้ยเราดึงความศรัทธาของเด็กและเยาวชนอย่างไรกันนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าบุคคลคนรุ่นใหม่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้บางทีเขาจะไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ
อืม
แต่งานครั้งนี้เองทำไมเราถึงได้รับความร่วมมือจากของเด็กและเยาวชนกันเยอะมาก
ทุกเพศทุกวัยเลย
อืม
ทุกกลุ่มมีมีพลังแห่งความคิดนะฮะเราก็มีกลุ่มน้องๆหนูๆที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคอยเป็นแรงผลักดันรำเนี่ยอายุน้อยสุดคือเจ็ดขวบ
ค่ะ
โอ้ครับ
มากสุดเจ็ดสิบเก้า แปดสิบ
อืมอืม
ดังนั้นช่วงวัยห่างถึงเจ็ดสิบ
ค่ะ
ครับ
ก็จะได้เห็นรำวัยเด็กก็มีแล้วการรำมังคลพิรีสี่สองแควเนี่ยมีสิบห้าท่าเด็กเจ็ดขวบรำได้หมดเลยสิบห้าท่า
ครับครับ โอ้โห
ค่ะ
เป็นพลังที่น่าน่าชื่นชมมากนะอย่างเช่นน้องไบร์ทเราเนี่ยรำได้ครบเลยสิบห้าท่า
เออ ค่ะ
ก็ยังมีเจ็ดขวบมีสาวๆเด็กมหาวิทยาลัย
อา
อืม
ก็มาร่วมรำนะจากมอนเรศวรนี่เป็นต้นและมีจากโรงเรียนต่างๆเก้าอำเภอมาร่วมกับเรา
อืม ครับ ครับ
ดังนั้นจะเห็นทุกช่วงวัยมาอยู่กับเราในงานนี้ด้วย
อืมอืม อย่างสาวๆ อีกทั้งสองท่านนี้นะฮะ ก็เป็นหนึ่งในนางรำด้วย
นางรำด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่มาร่วมกันในครั้งนี้ แล้วก็พับดอกบัวมันมาด้วยนะฮะ อ่า ครับผม อ่ะ ถือว่าเป็นการรวมพลังความศรัทธาเนาะ
อืม
ครับ
ที่ไม่ใช่เฉพาะชาวจังหวัดพิษณุโลกเดียวนะ เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับว่าอย่างสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวใช่ไหมครับที่มาจากทั่วประเทศเลย
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
เขาก็มาร่วมกันในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะครับ กับงานที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ ทิ้งท้าย คือ คือตอนนี้ครับ ถามนิดนึงว่าความร่วมมือกันระหว่างเราได้รับความร่วมมือจากภาคไหนอะไรยังไงบ้างที่อยากจะขอบคุณไปผ่านช่องทางนี้ครับ
โอ้ภาคเอกชนนำโดยนะฮะท่านสศิวรรณศรีพรหมสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ
ค่ะ
รวมไปถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่รองท่านผู้ในการเดินทางด้วยมาเองนะฮะว่าที่นะครับท่านผอ.ท่องเที่ยวเลยนะเดินทางมาเองตลอดจนพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีที่เป็นภาคเอกชนที่ได้มาร่วมกันเพราะว่าลุงจ่าเนี่ยก็นำรายได้ที่จำหน่ายวัตถุมงคลไปออกในส่วนของทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนดังนั้นงานนี้
อืม ครับ อืม
Faith and Farm
ครับ
เที่ยวเมืองพุทธศิลป์เยือนถิ่นวัฒนธรรมอร่อยล้ำผลไม้ไทยร่วมด้วยช่วยกันเราเป็นเจ้าภาพแข่งขันกีฬาพิษณุโลกเกมไปแล้วกลับมาเป็นเจ้าภาพในการแสดงพลังศรัทธาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อืม ครับผมก็ติดตามกันนะครับ กิจกรรมขึ้นในวันพรุ่งนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมครับที่เราจะ
ใช่ครับ
เห็นขบวนนางรำตั้งแต่ที่พระราชวังจันทร์นะครับแล้วก็ต่อเนื่องกันมาที่วัดใหญ่วัดใหญ่นี้ประมาณกี่โมง
วัดใหญ่ไปถึงก็แปดโมงถวายดอกบัวเสร็จลำเลย
อ่าแปดโมงนะฮะใครที่อยากเข้าไปร่วมนะครับในการถวายดอกบัวเป็นการทำบุญใหญ่เหมือนกันนะในครั้งนี้แล้วก็น้อยครั้งมากที่เราจะเห็นการถวายดอกบัวโหหมื่นกว่า
ค่ะ
ครับ
อืม
ดอกนะในครั้งนี้ติดตามกันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรายังไงเนี่ยทีมข่าวน่าจะมีการเก็บภาพบรรยากาศมาเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยวันนี้ขอบคุณพี่อั๋นและก็ทุกคนอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ